สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 26 เมษายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ นุ้ยกลับมาแล้วนะคะ กลับมาทำข่าวพยากรณ์อากาศให้กับทุกคนฟังอีกครั้งค่ะ เพราะว่าคิดถึงทุกคนมากค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม และช่วงนี้ค่ะ อากาศก็ยังร้อนและร้อนจัดต่อเนื่อง โอกาสเกิดฝนยังมีน้อยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องทนร้อนต่อไปนะคะ และต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางสัญญาณฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ ลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือกลับมาพัดปกคลุมค่ะ ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่อง และอาจจะเป็นอีกช่วงหนึ่งค่ะที่ร้อนระอุ ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันยังมีฝนฟ้าคะนองค่ะ และในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมทางภาคเหนือ ทางด้านทะเลอันดามัน เริ่มมีความชื้นเพิ่มขึ้นค่ะ และมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ข้อมูลพยากรณ์อากาศนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงได้ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย